สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันนะคะกับรายการสุขสาธารณะค่ะซึ่งจะพบกันทาง เฟซบุ๊ก ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะพบกันทุกวันจันทร์และวันพุธค่ะเวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ความดันโลหิตสูงนะคะเป็นสาเหตุของหลายๆโรคอันตรายในปัจจุบันค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคไตหรือโรคหลอดเลือดสมองนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอันตรายจนถึงเสียชีวิตได้และความดันโลหิตสามารถตรวจพบได้ง่ายนะคะจากการวัดความดันเมื่อเราเข้าไปรับการตรวจร่างกายนะคะหรือตรวจสุขภาพประจำปีค่ะดังนั้นหากเราให้ความสนใจกับความดันโลหิตอยู่เสมอก็อาจจะช่วยป้องกันเราจากโรคอันตรายเหล่านั้นได้ได้ทันท่วงทีนะคะมีเรื่องอะไรที่เราควรทราบเกี่ยวกับความดันโลหิตบ้างนะคะวันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่อยากเป็นโรคความดันโลหิตสูงไม่ทำสามสิ่งนี้ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเกินไป ผู้ติดสุรามีโอกาสเป็นโรคความดันโลหิตสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สูบบุหรี่เพราะสารพิษในควันบุหรี่ส่งผลให้เกิดการอักเสบตีบตันของหลอดเลือดต่างๆรวมทั้งหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดไต ไม่รับประทานอาหารเค็มอย่างต่อเนื่อง ความดันปกติค่าช่วงบนน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่าช่วงล่างน้อยกว่า แปดสิบ ความดันสูงค่าช่วงบน หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไป ค่าช่วงล่าง แปดสิบ ขึ้นไป หากเราควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้แล้วนะคะนั่นหมายความว่าเราสามารถลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอันตรายหลายๆโรคได้นะคะดังนั้นหากอยากมีสุขภาพดีเริ่มต้นด้วยการรักษาระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติกันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประพันธ์และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ